ก็วันนี้เราก็จะมานะครับเสริมความงามให้กับป้าหนิมนะครับหรือว่านันทิดา สี่เก้าร้อย ของผมนะครับ นะครับด้วยเจ้านี่เลยนะครับผม อ่า ยางนะครับบังโคลนหรือว่า กันดีดนะครับ อ่า ดูมีความคลาสสิกนะครับดูมีความขลังขึ้นเยอะเลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม ต้าดิ่งฮิงนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมานะครับเสริม ความงามให้กับป้าหนิมนะครับหรือว่านันทิดา สี่เก้าร้อย ของผมนะครับ นะครับด้วยเจ้านี่เลยนะครับผม อ่า ยางนะครับบังโคลนหรือว่า กันดีดนะครับ ก็ อ่าเจ้ากันดีดตัวนี้นะครับเราจะติดไว้ที่อ่าป้ายทะเบียนนะครับตรงแถวแถว ป้ายทะเบียนนะครับผมก็ อ่าเจ้ายางกันดีดนะครับมันมีข้อดีนะครับก็คือ เวลาเราขี่ไปที่น้ำเชยแฉะนะครับหรือว่าฝนตกนะครับน้ำก็จะไม่ดีดนะครับกระเด็นใส่หลังเรานะครับผม เพราะว่าดูสังเกตจากของเดิมนะครับที่ตรงป้ายทะเบียนนะครับจะเป็น กันดีดนะครับที่เป็นหางเต่านะครับยื่นออกมานิดเดียวเองนะครับผม มันกันไม่ค่อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเจ้ากันดีดอันนี้นะครับคือสวยงามนะครับดูเก่าด้วย ดูวินเทจด้วยแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับผมแต่ข้อเสียผมไม่รู้ว่ามันจะต้านลมหรือเปล่านะเดี๋ยวลองใส่กันดูก่อนแล้วกัน ก็โอเคเดี๋ยวไปลองใส่กันเลย โอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องมาถอดเจ้าหางเต่านะครับตัวนี้นะครับหรือว่ากันดีดนะครับที่ติดรถมานะผมจะเรียกว่าหางเต่านะตรงนี้ แล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับเพราะว่าเราจะใช้ยึดนะครับหลังป้ายทะเบียนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องถอด เจ้าหางเต่ากับป้ายทะเบียนออกนะครับอ่าก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับถอดเจ้าหางเต่าตรงนี้ออกก่อนนะสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราถอดเจ้าหางเต่าออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้มันก็จะเรียบนะครับเรียบตรงเลยนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับเราต้องมาถอดแผ่นป้ายทะเบียนออกนะครับเพื่อที่จะ ได้ใส่เจ้ากันดีดนะครับ เข้าไปได้นะก็โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตถอดป้ายทะเบียนสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็โอเคนะครับตอนนี้เราถอดแผ่นป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้อง ถอดไอตัวรองแผ่นป้ายทะเบียนนี้ออกด้วยนะครับผม ก็โอเค มาลุยกัน ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราถอดแผ่นป้ายทะเบียนออกมาที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ก่อนที่เราจะติดเจ้ายางกันดีดนะครับผม
A few minutes later.
นะครับเราก็จะใส่ทาบลงไปแบบนี้เลยนะ เพราะว่าเรามุดเข้าไปข้างใต้อย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าตรงนี้มันยึดอยู่นะครับผม เราใส่ทาบลงไปอย่างนี้เลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้เราก็ใส่ให้ให้เท่ากับประมาณร่องเดิมนะครับ เราก็กะเอานะครับผม โอเคนะครับ ผมว่าจะใส่เจ้าตัวหางเต่าเข้าไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้เชิดขึ้นนะ ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยมันจะเรียบลงมาดิ่งลงมาอย่างเงี้ย ผมอยากจะใส่ให้มันเชิดๆหน่อยนะ ผมก็จะใส่หางเต่าคือเหมือนเดิมดีกว่านะ มันจะดูสวยกว่า นะครับสำหรับผม แต่สำหรับคนอื่นก็แล้วแต่นะ แต่สำหรับผมจะติดแล้วก็ ใส่หางเต่าเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ใส่เลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะก็จะประมาณนี้นะ ครับ นี่ยางกันโคลนก็จะประมาณนี้แล้วมันจะห้อยต่ำลงมานะ เดี๋ยวผมจะใส่เจ้า หางเต่านะครับ อันเก่านะ เพื่อให้ให้มันเชิดนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวเราใส่ป้ายทะเบียนคืนสักครู่หนึ่งนะ โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แผ่นป้ายทะเบียนคืนนะ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับผมต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับผม ก็โอเคก็อาจจะเร่งรีบนิดนึงนะครับผม ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะรีบใส่คืนนะครับผม เดี๋ยวจะไม่ทันการนะครับผม ก็โอเคนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับ ดูสวยงามขึ้นไหมฮะ อ่า ดูมีความคลาสสิกนะครับ ดูมีความขลังขึ้นเยอะเลยนะ ดูแบบเก่าๆวินเทจวินเทจหน่อยนะครับผม ก็มันก็ เข้ากันดีนะครับกับพวกรถเก่ารถคลาสสิกนะ แต่ว่าผมเห็นพวก อ่ารถ touring นะครับ พวกรถแม่บ้านเวฟอะไรพวกเนี้ยก็เอาไปใส่กันเยอะนะ สาย touring นะครับผม เพราะว่ามันใช้งานได้จริงนะ เพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะไปเจอพวก สภาพอากาศที่มันแบบฝนตกอะไรเงี้ย มันก็ช่วยได้เยอะนะครับผม กันน้ำที่มันดีขึ้นมาใส่พวกสัมภาระนะครับผม ก็ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะ มันเข้ากันมากนะครับผม เข้ากันกับพวกรถเก่าๆแบบเนี้ยนะ เฟี้ยวเลย อ๋อ ก็ป้าหนิมก็ไม่ได้เอามาอัปเดตอะไรนานเลย ไม่ได้มาเสริมสวยให้ป้าหนิมนานเลยนะครับผม เพราะว่างบหมดนะครับผม ก็ใครใจดีจะสนับสนุนงบก็ไม่ว่ากันนะครับผม ก็ ทักมาได้ครับผม มือหนึ่งมือสองนะครับผม ได้หมดนะครับผม ถ้าจะบริจาคให้นะ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ ก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนยางกันดีดเรียบร้อยนะครับผม สวยงาม นะครับผม